สิบ ตัวละครที่โคตรจะเหมือนผม เว้นวรรคคนในกลุ่ม ก็เหมือนเดิมครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาดูหมิ่นหรือดูถูกแต่อย่างใด อันดับที่ หนึ่ง โยฮัน ลีแบร์ ด้านจิตวิทยา ไม่มีใครตามความคิดเขาทันได้ อันดับที่สอง อุจิฮะ ซาสึเกะ ด้านแก้แค้น เป็นคนที่แค้นแล้วแค้นจริง แค้นจัง อันดับที่สาม กิยูโทมิโอกะ ด้านความรู้สึก เป็นคนชอบเก็บกด อันดับที่สี่ มุยอิจิโร่ โทคิโท ด้านความสามารถ เป็นผู้เล่นพรสวรรค์ อันดับที่ห้า ซุนจุนวู ด้านออร่า มีความดูออร่าเป็นเงา ชอบเป็นเงา อันดับที่หก คิริโตะ ด้านความมุ่งมั่น ต้องเร็วกว่านี้
Star Burst Stream
มาเลยโย่มา Star Burst Stream ต่อ ว้าต้องเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้คิริโตะคุงเร็วกว่า ต้องเร็วกว่านี้โอ้ Star Burst Stream ต่อ
อันดับที่เจ็ด ซิกคาเกโนะ ด้านนิสัย ชีวิตนี้ไม่ต้องเด่น ขอเป็นเทพในเงา อันดับที่แปด แรทูธเรโทสเรโทส แรทูธบลูทูธบลูทูธ ด้านความสูง ค่อนข้างสูง
君の虜になってしまえばきっとこの夏は。
อันดับที่เก้า โกโจ ซาโตรุ ด้านความมั่นใจ ผมนะแข็งแกร่งยังไงล่ะ
術式反転。赤。術式順転。青。挙式。紫。
อันดับที่สิบ นาราชิกามารุ ด้านสมอง ชอบวางแผนสูง เล่ห์เหลี่ยม แพรวพราว